ครับผมอ่าก็ เที่ยวไปเรื่อยเปื่อยนะฮะไปตามดวงเสียประจรรองเท้านะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมก็เป็นที่ที่หนึ่งที่ระหว่างทางเชียงตุง ท่าขี้เหล็กแม่สายนะอ่าตรงนี้เรียกว่าปางควายปางควายหลายคนหลายท่านคงจะรู้จักดีเป็นที่พักรถนะครับผมเป็นเดินอ่าเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดอ่าระหว่างที่จะอ่าลงไปที่อ่าเชียงตุงนะครับผมอ่าตรงนี้ก็คล้ายๆจะเป็นที่พักรถนะฮะแล้วก็ อ่ามีร้านค้าขายของที่ระลึก ที่พักเต็มทางทั่วไปนะครับผม อ่าร้านค้าเขาจะขาย ของฝากของที่ระลึกต่างๆนะจะจะเข้าเชียงตุงจะไปเชียงรายจะไปแม่สายก็มาแวะซื้อของตรงนี้นะฮะ เรียกว่าปางควาย ชื่อสายานะฮะตรงนี้ชื่อเสียงโด่งดังก็คือ ที่ว่าเป็นของฝากของต้อนก็คือสรถนะฮะหรือว่าเหล้านะครับผมเหล้าปางควายชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมเขาขายกันอะไรยังไงเดี๋ยวไปดูนะฮะ ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนี้มาเป็นโคราชโคราชนะครับผมอาจจะเป็น เรียกว่าสุราชุมชนนะฮะหรือว่าเรียกว่าเหล้าปางควายชื่อเสียงโด่งดังนะครับผมมาต้องมา เรียกว่าซื้อเป็นของฝากกันนะครับผมสตรอเบอรี่ อ่าตรงนี้อากาศหนาวหน่อยสตรอเบอรี่เขาใส่กระเช้านะเคยอ่าเคยจะทำที่เชียงตุงในตลาดนะตรงนี้ก็ปางควายนะ อ่าตรงนี้บริเวณถนนรถไปรถมาต้องมาแวะตรงนี้นะดู เอาไว้เป็นแนวทางโอ้ตรงนั้นก็ทหารพม่าก็มีนะไปไปมาตรงนี้นะฮะ อ่าถ่ายอ่าถ่ายทหารพม่าสักหน่อย ครับผมไปดูต่อ ครับผมพาแมวเชียงตุงนะวันนี้มาแถวตลาดแล้วเรามาซื้อขนมจีนนะครับผมอ่าจะขายขนมจีนขนมก๋วยเตี๋ยวนะฮะเป็นพวก อ่าเอาไปปรุงเองนะครับผม อ่าตอนนี้อ่า อ่า ญาติมาซื้อนะฮะที่ตุ จ้อยนี่ก็คือนี่ จ้อยนี่เฮงอ่ะอ๋ออ่าดูดูประชังนะ พอก็เอาเอามันเอาอะไรซื้อไปคนไปเท่าเต้
เออเอาเอา ใส่สองถุงนะ
เอาใส่สองถุงแยกกันนะ เส้นใหญ่นี่หมอเส้นน้อยอีกนะเอาเส้นใหญ่กัน
เส้นเส้นน้อยอย่างนั้นไปพัดกิน
ครับผมก๋วยเตี๋ยว
ก็เหมือนกันนะนี่ อันนี้
เขาจะขายเป็นจอยนะครับผม
แต่แต่ว่าอันเส้นน้อยเส้นใหญ่ก็กะเออนั่นก็เอานั่น
ไอเห็ดเป็นไอเห็ดนี่ไปเห็ดน้ำข้าวซอยก็ได้ยะ
ได้กะ
อันนี้เป็นพัดเนาะ ครับผมก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีนนะจะมีทั้งขนมจีนก๋วยเตี๋ยวจะมีหลายเรียกว่าหลายขนาดนะเส้นเล็กๆก็มีนะ ดูเขาช่างนะครับผม ตรงนี้ตลาดเชียงตุงนะครับผมพามาอีกครั้งหนึ่งนะมาเที่ยวตลาด ตรงนี้ดูมาซื้อขนมจีนนะฮะ สองอย่างนะ ตั้ง บ้านไหนเนี่ยอยู่บ้านไหนเนี่ย ฮะ อ๋อครับผม อ่าตอนนี้มาซื้อขนมจีนนะฮะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งของอาหารการกินของกลุ่มชาติพันธุ์อ่าตรงนี้อันแห้งก็มีนะดูอันแห้งกัน อ่าครับมาซื้อมาครับผมขอบคุณครับผมมาดูนะตลาดเชียงตุงนี่อีกมุมนึงนะวันนี้มีโอกาสพามาเที่ยวตลาดเชียงตุงนะครับผมขอบคุณครับผม ครับผมมาเชียงตุงตอนนี้มาอีกที่นะมาซื้อผลไม้นะพาญาติมาซื้อผลไม้ตะกี้ซื้อส้มนะฮะส้มนี่เขาจะช่างขายนะ ตอนนี้กำลังต่อรอง ต่อรองกับแม่ค้านะจะซื้อผลไม้ไปฝากญาตินะครับผม
ติ่มเต็มว่าสิเป็นนั่นเนาะแล้วว่าสิบ สิบหนึ่งสองห้าเก้าสิบหนึ่งนั่นน่ะ
ครับผมอ่าตอนนี้กำลังต่อรองลูกค้าสิบลูกสามพันจาร์ดนะฮะสามถึงห้าสามพันจาร์ดก็ประมาณ ตอนนี้ โซนกลางตลาดเชียงตุงนะครับผมไปดูบรรยากาศไปรอบๆอยากเชียงตุงอีกครั้งนะนะดูวันนี้มาเที่ยวตลาดเชียงตุงนะ ตะกี้ซื้อขนมจีนนะตอนนี้ก็มาซื้อผลไม้ไปฝาก ญาตินิดหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังเลือกห้องหมักจอกเดี๋ยวเนี่ย หมักจอกเนาะอ๋อมาเมืองไหนก็เมืองเฮานะ เมืองมันนะ
เมืองมาเมืองมา
อ๋อเมืองมาอ๋อ อ่าส้มตัวนี้เรียกหมักจอกนะฮะหมักจุกหรือว่าหมักจอกนะครับผมแล้วเขาจะขายเป็นลูกสิบลูกสาม ถึงจัดนะก็ลูกละประมาณสามบาท ครับผมขอบคุณครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของนะฮะการออกทริปออกทัวร์นะฮะในวันนี้ที่เชียงตุงนะครับผม แม่ค้าเขาจะขายตามตลาดริมทางเดี๋ยวพาดูที่กันต่อนะครับขอบคุณครับผม กาดเชียงตุง อ่ะเดินเอาอีกนิดหน่อยนะตรงนี้ก็จะขายอาจจะมีแม่ค้านะฮะหิ้วมาขายเล่นะจริงๆก็ราคาก็ส่วนมากก็จะแพงนิดหนึ่งนะที่เชียงตุงนะฮะ ครับผมตรงนี้ก็อีกมุมนึงฮะความหลากหลายของตลาดเชียงตุงครับผมตอนนี้ แม่พ่อค้าแม่ค้าขายของเรียกว่าแบกกระดินนะง่ายๆสินค้าเขาสะดุดตาตรงนี้ผักกระเฉด ที่นี่แล้วก็เรียกว่าผักหนองนะผักกระเฉด ยอดสั้นๆนะผม บ้านเรายอดยาว ดูบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้เป็นด้านนอกของตลาดนะขายของแบบแบกกระดินนะ เดี๋ยวจะพาดูเดินดูไปนะ ขายของตามริมทางนะผมแต่ด้านโน้นก็ใช่ ขายของ เดี๋ยวพาแอลนะพาเที่ยวพาแอลกาดเชียงตุงอีกครั้งหนึ่ง ครับผมตรงนี้ก็ขายดอกไม้นะโซนขายดอกไม้ ดอกไม้เชียงตุงก็มีเยอะแยะมากมายดอกไม้ ดอกไม้ของเขาก็มีหลากหลายนะผม บางส่วนก็นำมาจากเมืองไทยนะ ขายปลา ผักส้ม ครับผมเคยพาเที่ยวกาดปังยองนะตอนนี้จะมากาดเชียงตุงอีกครั้งหนึ่งนะผมหลายๆครั้งนะฮะจะมาถ่ายหลายหลายๆมุมตรงตลาดเชียงตุงตรงนี้เป็นตลาดที่ว่า <coughs> ชนเผ่านะผมจะเห็น กลางเมืองเชียงตุงกาดหลวงนะฮะเขาขายอะไรยังไงบ้างจะพาไปดูนะผม ขายขาย ชนเผ่าตรงนี้จะเป็นชนกลุ่มของอาคานะหยกกล้วยก็มี หยกกล้วยก็มี เดินไปกาดไปก่อน โอ้นี่พักอย่างนี้ อ่ะไปใช่อันนี้พักอย่างนี้พักอย่างนี้พักเล็ดนะเล็ดพอนะพักอย่างนี้
ผักพุด
ฮะ
ผักพุด ผักหัว ต้นต้นไข่
มาสู้นะ
หัวต้นไข่
เออ เขาว่าเปิดพักพอนะพักที่ว่าต้มหมูว่ากินนะ อ่าตอนนี้พักอะไร
ไม่เป็นผ้าใช่ไหมพี่
พักสักอ่ะ <laughs> คนขายก็ยังไม่รู้มาชี้เยอะๆ
มาชี้ล่ะ
ผักอะไรก็ไม่รู้นะตัวนี้
โค้ยนี่มั้ย
โอ้โหเอากินนะ อ๋อครับผมตัวนี้อาจจะเป็นชนเผ่าของกลุ่มชาติพันธุ์อาขานะผมเอาผักมาขายก็ไม่รู้จักนะ อ๋อผมอ่า
พวกกินเนาะ
ไปไปแล้วนะ เอาไปซื้อ ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูหลากหลายนะสินค้าชนเผ่าที่ตลาดเมืองเชียงตุงนะตรงนี้จะเป็นกลุ่มของชนเผ่าหลากหลายนะผม อ่าดูสินค้าตลาดชนเผ่าเมืองเชียงตุงเขาขายอะไรยังไงอะไรยังไงกันมั่ง เป็นถุงสีเขียวนี่ไม่รู้นะมะขามป้อมไหม น่าจะมะขามป้อม
ป้อม ป้อม
เห็ดหู ขายไข่ขายกล้วย ขายผัก อ๋อ ถั่วนอนถั่วนอนอย่างเหรออันนี้ก็นั่นน่ะอันนี้ก็อันนี้ก็
สี
ไม่ไม่ถั่วนอนนะ
ตัวนอน
เพื่อนเราจะได้กินกัน
ต้มกินเลยอ่ะ
ฮะ
ต้มกินเลยเรา เอาเอาไปพัดเอาไปพัด
มีตังใหญ่ ลงทุนซื้อสองเจ้าเราทุนซื้อแล้วซื้อแล้วฮะตรงนี้เดี๋ยวจะดูนะฮะ
อาเมีย อีจอดอาเมียเจ้า
เขาเรียกว่า แกะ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 ไปแล้ว
ฮะ
เอาแกะไป เขาเขาห้องอย่างก็ อันนี้เขาห้องอย่างก็ห้องอย่างก็
เป็นอย่างเนี้ย โคโลเนี่ย
โคโรว่า
เอาเฮ็ดชื่อกินอ่ะ
เอาโคกินได้ยังเนาะ เจ็บมั้ยลองลองดูลองดูลองดูดู
อ๋อ
เอาคล้ายๆ เอาเอาสักสองถุงนะซื้อไปเอาเราไปผัด
你先搞个。啊吼！
อ่า
你现在银行的啊吼啊吼。
เอาไปเอาไปเอาเอาไปผัดได้ไหมเอาไป ครับผมมาที่ตลาดเชียงตุงนะมาเจอที่เขาขายเคยไปถ่ายทำที่ตรงนี้น่าจะเป็นหอยนะครับผม เขาขาย เป็นถุงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองดูนะครับผม ตอนนี้ตลาดเชียงตุงนะ เดี๋ยวดูอ๋อนี่เป็นหอยเนี่ยเป็นยังเป็นหอยอะหอยซัง
หอยตอง
หอยตองนะ อ๋อเป็นหอยที่เขาแกะเนื้อให้เรียบร้อยนะผมก็เป็นเรียกว่าหอย อ๋อหอยตองแน่นอน อันนี้อันนี้ได้แล้วเราไป
หอยตองหอยเลี้ยง
อ๋อหอยเชอหอยเชอรี่นะครับว่านี่ ครับผม หอยนะฮะ หอยนาหอยเชอรี่เขาแกะขายเรียบร้อยนะผม ไม่ค่อยจะได้เห็นนะเคยไปถ่ายทำที่เมืองยองก็หอยเป็นตัวใหญ่ๆมาวางขายแต่ตัวนี้เขาจะแกะเรียบร้อย อ่ะขายถุงไหนก็คือนี่ถุงไหนก็คือ ถุงละห้าปากถุงละห้าห้าร้อยจานนะหอย แล้วผมตอนนี้ตลาดเชียงตุงนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูต่อแล้วผมตอนนี้ดูเขาขายหอยกันขอบคุณครับผม แต่ผมนามาซื้อส้มกลางตลาดเมืองเชียงตุงนะก็ไม่ค่าเขาเลขขายนะอ่าก็ส้มซื้อไป ฝากญาติๆนะมีอะไรก็จะซื้อ ไปก่อน มันขายจะคือขายจะได้ก็
ฮะ
เป็น อ่า อาตาสั่งอ่าดูตาสั่งเขา อ่านี่ตาสั่งแบบฉบับ แบบฉบับที่พกติดตัวนะฮะตาสั่งหลากหลาย อ่าตอนนี้แม่ค้าเขาจะขายเล่นะฮะ อ่าดูประกาศรอบๆอีกครั้งหนึ่ง ครับผมมาซื้อส้มนะเมื่อกี้ซื้อราคาเรียบร้อยนะ ตอนนี้กลางตลาดเมืองเชียงตุงนะผมจะดูต่อนะครับผม